สวยมาก โอ้ น้ำลงเยอะเลย Joseph, what you got? <laughs> ดู หาดใหญ่นี่ คนเยอะ หาดนี้ใหญ่มากเลย ดูสิ สวยด้วย รอบๆ มีหน้าผาตรงนี้ด้วย มีหอยหลอดด้วยนะ เสียดายไม่ได้เอาเกลือมา <laughs> มาหยอดเอาหอยหลอด <laughs> นะ น้ำลงเยอะมาก ดูดิ ไกลด้วย จะไปเก็บหอยแมลงภู่นะ น่ะ ตรงที่นกเกาะอยู่ตรงนู้น แถวนู้น มีหอยแมลงภู่ เจอหอยคราง นี่ ได้หลายตัวอยู่นะ หอยครางเนี่ย โอ้ นี่นี่นี่ อู้ เสียดายถือของพะรุงพะรัง เยอะมาก โอ้
There used to be a big one, but now it's dead. Oh. Who's dead?
Yeah.
Is that alive or dead? Is that alive or dead?
หอยครางเยอะมาก
Get this big one.
โอ้ย จะเก็บอันไหนดี
Get this big one. Look.
นี่
Get this big one.
Where? Yeah, pick, come on. Get the big one. อุ้ย ใหญ่ อันนี้ใหญ่ เก็บ ลูกนี้เก็บเอาแต่ใหญ่ๆ ตั้งแต่แรกเนาะ เดินเก็บตัวน้อยๆ มาตั้งนาน <laughs> ถุงก็เนาะ ไม่มีคนถือถุง หอยแมลงภู่เต็มหาดเลย ไม่รู้จะเอาอันไหนดี เยอะเกิน ไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ก็โอเค ทุกคน อันนี้คือดงหอยครางนะ นี่ หอยครางเต็มเลย เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ย เนาะ มาหาหอยแมงภู่ ได้หอยครางไปแทน นี่ เยอะมากเลย
Here you go.
นี่
Look. Want that? Mom?
Yeah.
อู้เก็บยังไงหมดเนี่ยหลาย ถ้าอยู่แถวนี้คงเดินมาเก็บทุกวันเนาะ
You want this? Mommy?
ไปบ่าวได้หอย You can walk.
Thanks. Make you cool.
Too small นะมีแต่อันเล็กๆ
What? Oh, yeah.
No, I don't want that. Okay, stop.
I want it. I want
หอยแมงภู่เต็มเลยเกาะตามโขดหิน นี่ แต่มันเล็กเกินนะอันนี้ต้องไปลึกๆหน่อยมีตัวใหญ่ๆ วิวสวยอ่ะ บรรยากาศดีมาก มีแต่หอยแมงภู่เต็มไปหมดเลย ตามโขดหิน ดูหน้าผาตรงนี้
Go away.
โอ้สวยอะสูงด้วย ยาวถึงนู้นเลย